เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Last Day on Earth อีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำภารกิจกันอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นภารกิจก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นภารกิจฟาร์มที่ยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า ผมเหลือเวลา reset อยู่ประมาณ1วันนะครับก็เลยต้องมาทำวันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับปฏิทินนะครับมีปฏิทินขึ้นมาใหม่อีก2ที่นะครับผมตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงเกือบเที่ยงแล้วนะครับ มันจะมีภารกิจขึ้นมาใหม่นะครับในวันที่ 17 และวันที่ 18 นะครับผมตอนนี้ก็ประมาณวันที่ 13 เนาะเป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็ต้องรอเวลาอีกสักนิดนึงนะครับอีกสัก 4-5 วันนะครับผมก็จะทำภารกิจพวกนี้ได้แล้วนะครับตัวแรกน่าจะเป็นการเสี่ยงโชคนะครับผมที่ปั๊มน้ำมันตัวที่2ก็น่าจะไปลุยที่บังเกอร์อัลฟานะครับผมก็คือบังเกอร์ A ของเรานั่นเองนะครับต้องรอเวลาอีกสักนิดนึงนะครับค่อยมาทำนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำภารกิจที่ฟาร์มกันก่อนนะครับเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกประมาณ2วันนะครับกลัวไม่ทันนะครับเพราะว่ามันต้องเข้า2ครั้งนะครับผม อย่างเช่นตัวกำจัดวัวนะครับผมก็เหลือต้องใช้5ตัวนะครับผมแต่ข้างในมันจะมีประมาณสัก3ตัว2ตัวถึง3ตัวนะครับผมน้ำมันหมดเสร็จแล้วไปไม่ได้โอเคเดี๋ยวเพิ่มอันนี้ไปก่อน ต้องเดินไปแล้วนะครับต้องจูงรถไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยที่ด้านในนะครับผมของที่ผมเอาไปนะครับก็จะเป็นพวกคาตานะนะครับผมแต่ว่าเราจะมีปืนไปด้วยนะครับเพราะว่ามันใช้แค่คาตานะใน สร้าง damage แค่ 1,000 แค่นั้นเองนะครับผมสร้างความเสียหายได้แค่ 1,000 นะครับผมก็ถ้าครบแล้วเราก็จะใช้ปืนเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขอเติมเป็นชีวิตที่2ก่อนนะครับเพื่อความสะดวกนะครับกลัวตายนะครับพูดง่ายๆโอเคเดี๋ยวกลัวตายแบบฉุกเฉินนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้ได้นะครับผมขั้นแรกนะครับผมจะใช้พวกคาตานะก่อนนะครับในการกำจัดพวกซอมบี้ตัวเล็กๆนะครับผมพวกชาวสวนนะครับผม โอเคนี่ฟันมันก่อนนะครับฟันมันก่อนมันจะมีไอ้ตัวใหญ่อยู่ที่ด้านหน้านะครับผมแนะนำไม่ใช้ปืนเลยนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็พวก sniper หรือ AK ไปเลยนะครับผมมันจะสะดวกนะครับต่อการกำจัดนะครับผมยิงได้ไหมไม่ได้วะมันไม่ได้มันไม่เจอตัว เนี่ยได้ไหมไม่ได้วะมันติดกำแพงนะครับ โอเคตรงนี้ได้เอาดิ อีกนัดนึงอีกนัดนึงเอ้ยเรียบร้อยนะครับผม แต่มันไม่สร้าง damage ใช่ไหมไอตัวนี้สร้างความเสียหายด้วยคาตานะที่ฟาร์มนะครับน่าจะไม่สร้าง damage บ้างเมื่อกี้ผมก็ลืมดูอะ ตอนนี้300แล้วใช่ไหมจำไว้ก่อนนะครับนี่เราจะมาใช้คาตานะก่อนนะครับอันดับแรกโอเค450นะครับ สร้างความเสียหายนะไม่ใช่แต้มนะครับผมถ้าแต้มเมื่อกี้ก็ได้แค่8นะครับ โอเคเนี่ย41 41 41นะครับผม27นะครับ โอเคมันน่าจะเพิ่มความแรงขึ้นเป็น 30% นะครับ เห็นไหมเพิ่มไหมเพิ่มไหมเดี๋ยวขอใช้ก่อนไม่เพิ่มนะครับแสดงว่าอุ๊ยตายเลยอะ มัวแต่ดูตัวเลขโอเคได้600แล้วนะครับน่าจะฆ่าได้อีกนิดนึงนะก่อนจะไอ้นี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวขอใช้ปืนก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคพวกนี้มาเยอะมากเลยนะครับ โอเคมา2ตัวน่าจะสู้มันไม่ไหวนะครับกลัวเกราะแตกไม่ใช่หรอถ้าเกราะแตกเนี่ยมันฟันครั้งเดียวน่าจะตายเลยนะครับยิ่งเป็นไอ้วัว ถ้าเราไม่มีเกราะหรือเกราะเราระดับเริ่มต้นนะครับมันก็จะยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอเอาลูกซองก่อนนี่มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว โอเคอุ้ยยิงไป <laughs> ยิงไปทำไมฝั่งนู้นอันนี้อ่านนี่ดิ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนโอเคอีกนัดนึงอีกนัดนึงอีกนัดนึงเอ้ยเรียบร้อยนะครับผมได้13แต้ม โอเค168เท่าเดิมนะครับเพราะว่าเราใช้ปืนเนาะ เดี๋ยวมาฝั่งนี้ก่อนมาฝั่งนี้ก่อน มันไม่มีเอ้ยนี่ไงนี่ซอมบี้มุดออกมาจากไอ้นี่แหละ โอเค กองฟางนี่ที่เอ้ยเอาดิจะครบแล้วจะครบแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย927นะครับผมอีกนิดเดียวน่าจะตัวเดียวก็น่าจะเหลือแล้วมั้งเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอใช้ปืน เรียบร้อยไม่ตายเว้ย ไม่ตายอีก อีกนัดนึงอีกนัดนึงเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยเรามาดูตรงนี้สิเอ้ยไม่ใช่กล่องฟ้าว่ะเดี๋ยวขอมาดูนี่มีอะไรบ้าง มีไก่นะกินไว้ก่อน แล้วก็ไอ้พวกนี้นะ อย่าเพิ่งเอาดีกว่านะครับผมแล้วค่อยกลับมาเอาเดี๋ยวเติมยาก่อนให้มันเต็มก่อนนะครับ โอเคเราจะไปกำจัดลูกกระจอกนะครับพวกชาวนาเน่าเปื่อยนะครับ โอเคตัวนี้น่าจะใช่ชาวนามั้ง มันในแผนที่มันไม่ใหญ่อะ โอเคมันมีไอ้ตัวใหญ่มาด้วยเรียบร้อยนะครับผมได้แต้มมาเรียบร้อยแล้วที่เหลือเราก็เน้นใช้ปืนเลยนะครับผมครบเรียบร้อยแล้ว ไอ้หัวฆ่าเชื้อนี่มันให้ใช้ปืนได้นะครับมันไม่ได้ระบุว่าต้องใช้คาตานะนะครับผม แต่ถ้าเราจะใช้คาตานะนะครับมันจะเพิ่ม damage แค่อีก 30% ก็ถือว่าไม่คุ้มนะเพราะว่าเราเข้าไปตีระยะประชิดนะครับผม มันขวิดแล้วครั้งเดียวก็น่าจะตายเลยนะถ้าไม่มีชุดเกราะนะครับผมพวกชุดเกราะตำรวจชุดเกราะทหารเนี่ย ถ้าไม่มีก็น่าจะตาย โอเคจึงไม่แนะนำนะครับให้เน้นใช้ปืนดีกว่านะครับ หรือธนูนะครับถ้าใครไม่มีปืน โอเคเดี๋ยวผมเอาปืนในคลังออกมานะครับแล้วก็เอามาใส่ตัวนี้ก่อนนะครับผมมันไม่ได้แต่งปืนเท่าไหร่นะครับผมไอ้ปืนในคลังโอเคใช้ไอ้ตัวไอ้นี่สกานะครับผม กำจัดพวกนี้ไปก่อน โอเคคือมันเข้ามาไว้ตัวใหญ่ไม่คุ้มไม่คุ้มถอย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  โอเค เข้ามาดิ เข้ามาเข้ามาเข้ามาล่อมันออกมานะครับล่อมันมาวงกว้าง อย่าไปในที่แคบนะครับผมอันตรายนะ อู้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอาก่อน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 เข้ามาดิเข้ามาดิมาดิตอนนี้ยังไม่เจอไอ้ตัวใหญ่นะครับหัวหน้าบอสนะครับผม โอเค เจอแต่พวกไอ้ยักษ์นะครับ มาเรียบร้อย ตรงนี้มีไหม ตรงนี้มีไหม เฮ้ย นี่ไงกล่องฟ้า กล่องฟ้าที่เก็บเลย เดี๋ยวเราจะวิ่งอ้อมไปนะครับ เพราะว่าไม่อยากเจอไอ้พวกไอ้นั่นเท่าไหร่นะครับผม โอเค เราต้องวางแถวนี้ก่อนนะครับ กำจัดพวก ซอมบี้แถวนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอากล่องไปวางนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะ ตอนตัดเลื่อยมันจะวิ่งเข้ามาใส่เราไหม โอเค อุ้ย เกือบเหลือแค่4เองเมื่อกี้ โอ้โห โห ไม่มีชีวิตที่2ด้วย ไม่เป็นไรนะครับ เอาปืน AK ให้มันเต็มก่อน โอเค เริ่มแล้วนะครับผม ถ้าเราตัดเลื่อยนี้ซอมบี้ก็จะเข้ามารุมเราเลยนะครับ ยกเว้นแต่ไอ้วัวนะ โอเค โอ้ยยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนเข้ามาเยอะมากนะครับ พยายามแต่โอ้ยต้านไม่ได้วะมีตัวใหญ่เข้ามานะครับผมโหลุงนี้เก็บมันก่อนก็ดีนะครับ โห เอาไงดีวะเรา โหข้างบนก็มีนะครับข้างบนโอ้ยข้างบนก็มีตัวใหญ่ โหเสียดายอ่ะ โหผมออกจากพื้นที่มาแล้วนะครับมันไม่สามารถเปิดไอ้ตัวยุ้งฉาง ยุ้งฉางด้านข้างได้นะครับ โอเคเหลือหนึ่งเหลือภารกิจหนึ่งนะครับก็คือกำจัดวัวเดี๋ยวผมขอเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ เข้ามาเข้ามา ล่อนไปที่กว้างๆก่อนนะครับ เฮ้ยเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยมีอะไรไหมข้างในเนี่ยเฮ้ยมีบุหรี่ว่ะ มีบุหรี่กับโทรศัพท์ที่แตกแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บที่เหลือกันนะครับผม ด้านบน แล้วก็ค่อยมากำจัดเอ้ยเดี๋ยวไอ้วัวตรงนี้วะ พยายามตียิงห่างๆนะครับผมถ้ามีปืนก็ยิงห่างๆมันเลย ล่อมันให้มาติดกับตรงมุมนะครับเพราะว่ามันจะโจมตีเราไม่ได้แต่เราจะใช้ธนูหรือปืนยิงมันได้นะครับ เอ้ยไม่ได้วะ เฮ้ยเรียบร้อย เอาสิ ไอ้ตัวนี้ใกล้ไปวะ โอ้ยยิงไปทางโน้นเฮ้ยอุ้ยอุ้ย หวิดแรงมาก ดีเรามีชุดเกราะมันจะ ลด damage ของมันได้นิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งอยู่แถวนี้นะครับผม เราต้องเข้ามา2รอบนะครับผม โอเคเผื่อจะครบ5ตัว นี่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 เอาดิเอาดินี่นี่นี่ พยายามรักษาระยะเวลาการทำภารกิจด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องเข้ามา2รอบไง และเวลารอ reset อีกประมาณ2วันนะครับผม ทางผมตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ อีก10กว่าชั่วโมงนะครับผมเราต้องเล่นเลยนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ได้แต้มตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บแถวนี้ก่อน มันมีน้องหมานะครับผม เก็บไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เก็บไว้ผสมพันธุ์นะครับ โอเค ชึบ ได้ไอ้นี่นะครับ แล้วก็ผ้าพันแผลนะครับ เก็บไว้หน่อยนะ โอเค เข้ามาเปิดตรงนี้ก่อนนะครับผม ตรงนี้มันมีชุดด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ น่าจะมีแหละ ว่าเข้ามาทุกทีก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ แต่ส่วนมากน่าจะมี เอ้ย ส่วนมากน่าจะมี ส่วนมากมีนะครับผม พูดยาก โอเค นี่เรียบร้อย ดูสิ ไหนดูซิมีชุดไหม นี่ไงมีรองเท้าด้วยนะครับ โอเค ไม่ได้เสื้อก็ได้รองเท้านี่แหละ ไม่ได้รองเท้าก็ได้เกง ไม่ได้เกงก็ได้หมวก 4อย่างนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูที่คลัง เอ้ย ตัวนี้ยังอยู่ โห เอาดิ ดิ มา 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 เฮ้ย เรายิงพลาดบ่อยจังวะ ปืนที่ไม่ได้แต่งเนี่ย damage น้อยจังเลยนะครับ เอาดิ เอ้ย ไม่โดนวะ โอเค แถวนี้มีไหม เฮ้ย ตัวนี้ไม่เอา ไม่ถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวนะ ดูปืนก่อนสิ โอ้ย นักจู่โจม เดี๋ยวมันโดน มันโดน มันโดน เดี๋ยว เดี๋ยว ถอย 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 มันมีค้อน อุ้ย ค้อนทุบหัวเลย เฮ้ย มันมีปืนป๊อกแป๊กด้วยวะ นี่ นี่ ปืนป๊อกแป๊กเลย จะมาสู้ปืนนี่ นี่ นี่ เอาดิ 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 ดีแลกกัน แลกกัน ของเราก็จะพังแล้วปืนฮะ โอเค ตรงนี้มันเปิดไม่ได้นะครับ เสียดายเหมือนกัน เพราะว่าเราออกจากพื้นที่นะครับ เราออกห่างจากพื้นที่มันก็เลยไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาของที่สำคัญสำคัญก่อนนะครับ เปลี่ยนชุดเลย ตัวนี้ชุดนี้จะไม่เอานะครับ เพราะว่าใกล้จะพังแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเราเคยใช้ไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเก็บไว้ก็เอาไปแลกที่บังเกอร์ A นะครับ ผมไปแลกเป็นตัวใหม่นะครับ โอเค ตัวนี้ เดี๋ยวนะ เราต้องเอาปืนเอามาใส่นี่ก่อนใช้ให้มันหมดก่อนนะครับ โอเค เสียดายเหมือนกัน ถ้ามันซ่อมได้ก็น่าจะเก็บไว้ซ่อมนะครับ แต่มันซ่อมไม่ได้นี่สิ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ ผมไม่มี Shopee มาอะไรตอนนี้เนี่ย โอเค ภารกิจนะครับเหลืออีก1ภารกิจเนาะ สุดท้าย 2 ชั่วโมงกว่าๆเอ้ย2 วันกว่าๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเรียงก่อนก็แล้วกันนะครับเรียงตัวที่ไม่ใช้ก่อนนะครับ จะเอาตัวที่เก็บไว้ที่จะมาเก็บอีกครั้งนะครับ เอามาไว้ด้านบนนะครับเพื่อให้ง่ายนะครับผม แยกไว้ก่อนนะครับพวกนี้ก็จะไม่ใช้โอเคก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพราะว่าเราต้องรอเวลาอีกนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปทำภารกิจพวกเก็บแต้มก่อนละกันนะครับเพื่อเพิ่มเลเวลของ season pass นะครับผมโอเคเดี๋ยวขอไปทำภารกิจก่อนก็แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ต้องรีบกลับไปทำภารกิจไปเอาปืนที่บ้านก่อนดีกว่าเอ้ยปืนในคลังเราก็มีนี่หว่า งั้นไปลุยเลยก็แล้วกัน บังเกอร์ A เหลืออีก2 วันนะครับ เฮ้ยเหลือตอนนี้เหลือ5 วันเราไปลุยได้อยู่นี่หว่าโอเคไปลุยกันก่อนรอเวลามัน reset อีกครั้งนะครับ ไป ฟาร์มเดี๋ยวค่อยกลับมาทำ